ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ต้องไม่พลาดนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีหายากด้วย Altis 1.6G สีเทานะครับนานๆจะเข้ามาทีนึง รถคันนี้สวยแบบเดิมๆนะครับนะใครเห็นแล้วต้องชอบต้องติดใจแน่นอนนะครับ ราคาไม่แพงครับ 349,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเดือนละ 6,000 บาทนะครับนะวันนี้ผมพาดูรถคันนี้ทุกซอกทุกมุมเลยครับนะอย่าลืมดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมเล้งเพชรยนต์นะครับพาทุกท่านมาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์จำกัดสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา ชมรถ Toyota Altis 1.6G นะครับปี 2015 นะครับ จดทะเบียนรถปี 2014 นะครับจดทะเบียนปี 2015 นะครับนะคันนี้นะครับเป็นสีเทานะครับสีเทาลูกค้าจำเลขทะเบียนเลยนะครับนะ4กไก่ดชดา 8942 นะครับ4ดชดากไก่ 8942 นะครับ8942 เลขมงคลด้วยนะครับนะ8942 นะครับเลขทะเบียนมงคลด้วยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าโชคดีนะครับนะเลขทะเบียนมงคลไปด้วยนะครับนะใช้แล้วนะครับคนเจ้าของรถจะดูน่ารักมีเสน่ห์นะครับนะโอเคนะครับกลับมานะครับนะสำหรับคันนี้นะครับนะราคานะครับนะตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ 349,000 บาทนะครับ ลดจากราคาป้ายแดงเลยนะครับ 800,000 กว่านะครับนะลดกว่า 50% เลยนะครับนะคันนี้นะครับผ่อนนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับนะก็ลูกค้าท่านใดสนอกสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับที่หมายเลขนะครับ 0973641516 นะครับ 0973641516 นะครับหรือ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์ไลน์และเบอร์โทรได้เลย นะฮะก็ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ไว้ตรงหน้าจอนี้นะครับนะเอาละครับเดี๋ยวก่อนที่จะลูกค้าทุกท่านนะครับจะเข้าไปผมจะพาเข้าไปชมรายละเอียดของรถนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่าในเรื่องของรายละเอียดคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับรถมือสองของเพชรยนต์นะครับนะเราคัดมานะครับคัดเฉพาะรถสวยคุณภาพเกรดดีนะครับเกรดพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะลูกค้าได้ไปเนี่ยนะครับก็คือมั่นใจได้เลยว่าได้รถที่คุณภาพดีแน่นอนนะครับรถของเพชรยนต์นะครับเรารับประกันเรื่องนะครับ รถทุกคันนะครับจะต้องไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยเจออุบัติเหตุพลิกคว่ำมาก่อนนะครับอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำนะครับมาก่อนนะแล้วก็ไม่เคยกลับสีนะครับไม่เคยเปลี่ยนเครื่องยนต์ไม่เคยตัดต่อตัวถังรถ ไม่และที่สำคัญนะครับเล่มทะเบียนต้องไม่ชำรุดสูญหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าทุกท่านก็จะสามารถนะครับตรวจสอบประวัติเกี่ยวกับรถคันนั้นได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถเรานะครับเป็นรถที่ดีมีคุณภาพนะซื้อมาแล้วไม่ใช้ต่อนะครับขายต่อก็ยังได้ราคานะครับนะ รถคันนี้นะครับนะฟรีดาวน์นะครับนะราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับฟรีดาวน์เลยนะครับนะสีนี้สีเทานะครับเป็นสีที่หายากด้วยนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดนะครับชอบรถคันนี้สีนี้นะครับคันนี้มีเสน่ห์มากๆเลย ต้องไม่พลาดนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนนะครับนะสำหรับรถคันนี้นะครับนะเป็นรุ่นที่ปรับโฉมนะครับมาจาก เป็นรุ่นGen 11 นะครับนะ เป็นรุ่นโฉมนะครับปี 2014 นะครับนะซึ่งในส่วนของรุ่นนี้นะครับมีการปรับนะครับทำให้รูปลักษณ์นะครับนะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสวยเพรียวมากขึ้นนะครับลืมนะภาพลักษณ์เดิมๆของ Toyota Altis นะครับที่ดูเฉมๆนะครับดูโบราณหน่อยนะครับรุ่นนี้ดูทันสมัยมากนะครับนะด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับนะคาดยาวนะครับ เต็มหน้ารถเลยนะครับรับกับตัวไฟนะครับไฟด้านหน้านะครับไฟนะครับไฟด้านหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะครับนะ multi-reflector ทำให้สมรรถนะในการขับขี่นะครับยามค่ำคืนชัดเจนนะครับนะรถรุ่นนี้นะครับผมใช้อยู่เนาะผมปกติส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เวลาขับขี่กลางคืนนะครับคันนี้นะครับนะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะเห็น สมรรถนะในการมองเห็นได้ดีมากเลยนะครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อเลยนะครับนะสำหรับกระจกรถรุ่นนี้นะครับกระจกนะครับนะกระจกนะครับก็จะเป็นกระจก เดิมๆนะครับกระจก tempered glass นะครับกระจกนิรภัยนะครับ4ด้านเลยนะครับนะเป็นกระจกแบบเดิมๆนะครับนะก็ ทั้ง4บานนะครับเป็นของแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนใดๆนะครับนะ ก็ทั้ง4เลยนะครับนะทั้ง4ด้านเลยนะครับนะ ผมแพนให้ดูกันนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับนะ ทั้ง4ด้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะครับก็บอกเลยว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับนะเพชรยนต์มีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ นะปรับสภาพรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ไปก็นะก็คือพร้อมใช้งานเลยจริงๆนะครับนะสำหรับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับรถคันนี้นะครับก็มีไฟเลี้ยวนะครับกระจกข้างให้ด้วยนะครับนะ นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะครับนะ ในส่วนของนะครับประตูมือจับนะครับประตูมือจับนะครับมีการนะครับ คาดด้วยโครเมียมนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ ตัวนะครับหน้าต่างนะครับประตูทั้ง4ด้านนะครับก็คาดในส่วนของตัว ก็มีเส้นโครเมียมคาดด้วยเช่นกันนะครับนะมีโครเมียมคาดด้วยเช่นกันนะรับกับรถนะครับนะซึ่งจะมีรอยนูนขึ้นมาด้านข้างนะครับนะช่วยในเรื่องของ aerodynamic นะครับทำให้รถเนี่ยนะครับ ไม่ปะทะลมมากนะครับนะทำให้รถเพรียวนะฮะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่ ดีขึ้นนะครับนะโอเคมาดูต่อเลยนะครับด้านในนะครับนะ รุ่นนี้นะครับก็จะมีกุญแจรีโมทให้นะครับนะกุญแจรีโมทให้นะครับมีกุญแจรีโมทให้นะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ multifunction นะครับ มีนะครับกระจกมองหลังกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้านะครับนะ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะฮะปรับจากด้านในนะครับนะกระจกทั้ง4บานกระจกประตูทั้ง4บานหน้าต่างทั้ง4บานนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับก็จะมีนะครับวิทยุนะครับวิทยุเครื่องเสียงนะครับนะเป็น CD นะครับแล้วก็ MP3 นะครับนะมาจากโรงงานนะครับเดิมๆเลยนะครับ แอร์นะครับเป็นแอร์แบบหมุนแบบกลมนะทำให้สะดวกในการใช้งานนะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ นะพวงมาลัย CCVT นะครับ ขอโทษนะครับพวงมาลัย VCT นะครับนะเป็น Super CVT นะครับ7 speed นะครับนะแล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำนะครับให้ด้วยนะครับมีที่เก็บของสัมภาระจุกจุกจิกจิกนะครับตรงนี้นะครับนะครับเป็น2ถาด2ชั้นนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ รถคันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของแอร์แบ็กนะครับ2ลูกนะครับด้านหน้านะครับคู่กัน2ลูกนะฮะ แอร์แบ็ก2ลูกนะครับด้านหน้านะครับนะ แล้วก็นะครับ เบาะหนังนะครับรถคันนี้นะครับมีเบาะหนังให้ด้วยนะครับนะเบาะหนังนะครับนะอันนี้เบาะหนังนะครับนะเบาะหนังเนี่ยมีการปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับนะภายในกว้างขวางนะครับน่าใช้จริงๆรถรุ่นนี้นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นะครับด้านหลังนะครับก็ เบาะหนังนะครับกว้างขวางครับสะอาดสะอ้านครับนะน่าใช้จริงๆครับนะน่าใช้จริงๆเลยนะครับนะ กลิ่นดีนะครับรถคันนี้นะครับนะสีนี้นะครับอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับว่าสีนี้เป็นสีที่หายากนะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังต่อนะครับ ก่อนไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้หนึ่งนะครับว่ารถเนี่ยนะครับจะเป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ก็สังเกตดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตเนี่ยนะครับไม่เคยขยับไม่เคยไข นะครับน็อตเนี่ยนะครับที่ประกอบไว้ก็จะเป็นน็อตสภาพเดิมๆที่ประกอบจากโรงงานจะเห็นว่าหัวน็อตเนี่ยนะไม่ช้ำ นะครับไม่ถูกไขไม่ถูกแกะนะครับเป็นสภาพเดิมๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลูกค้าท่านใดที่ได้รถคันนี้ไปก็คือจะบอกว่าเดินเลยว่าได้เลยนะครับว่าท่านได้รถเดิมๆจริงๆนะครับรถคันนี้รับประกันเรื่องนะครับไม่มีชนหนักนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับแน่นอนนะฮะ น็อตด้านหลังนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับนะไม่มีการเปลี่ยนนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยยกถอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้สภาพเดิมๆจริงๆนะครับ นะครับกระโปรงท้ายนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ นะครับเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับนะสภาพเดิมๆเลย นะเดี๋ยวผมให้ดูด้านในด้วยนะครับด้านในนะครับนะ ด้านในกว้างขวางนะครับนะสามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะครับ บรรทุกสัมภาระต่างๆได้เยอะนะครับ นะในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็มีล้ออะไหล่ให้นะครับด้านหลังนะครับมีล้ออะไหล่นะครับมีถุงเครื่องมือนะครับ มี แม่แรงนะครับแล้วก็ในส่วนของซีลทางมะพร้าวนะครับ ที่ประกอบมาจากโรงงานนะครับนะอันนี้คือสภาพเดิมๆก็ยังอยู่กันครบถ้วนนะครับนะอยู่กันครบถ้วนเลยนะครับไม่มีการดัดแปลงทำสีใดๆนะครับนะบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับได้ไปเนี่ยคุ้มๆจริงๆนะครับ มาดูในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนิดนึงนะครับ นะรถคันนี้นะครับใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเบนซินนะครับนะหรือแก๊สโซฮอล์91 ขึ้นไปนะครับนะหรือใช้ E20 ก็ได้นะครับ E20 ก็ได้นะครับ มาดูฝั่งด้านนี้บ้างนะครับประตูฝั่งนี้บ้างนะครับ สภาพรถนะครับ นะสวยงามนะครับน่าใช้ น่าใช้จริงๆ เดี๋ยวดูกันให้ครบๆถ้วนๆเลยนะฮะ ในส่วนของนะครับ น็อต หัวน็อตนะครับเป็นแบบเดิมๆไม่มีขยับ นะหัวน็อตสภาพเดิมๆเลยไม่มีขยับ แผ่นเพลทนะฮะแผ่นเพลทก็ ยังอยู่นะครับอยู่ครบๆเลย นะครับอันนี้จะเห็นว่า ออกเมื่อประมาณปลายปี 14 นะครับจดต้นปี 15 เหมือนที่ผมแจ้งเมื่อ ต้นคลิปนี้ นะภายในสวยงามนะครับเป็นสีทูโทนนะครับสีครีมตัดกับสีดำ มาดูล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับนะล้อแม็กขอบ 16 นะครับ ได้ยางนะครับได้ยางนะครับ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับนะปี 22 ก็คือยางแค่ปีเดียว นะครับ นะผมซูมให้ดูชัดๆเลยยางปี 22 นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าได้คันนี้ไปก็คือคุ้มค่านะครับ ยางยังสามารถใช้ได้อีกยาวนานเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์กันบ้างนะครับส่วนสำคัญเลยส่วนนี้ นะครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเริ่มจากฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะ ฝากระโปรงนะครับเปิดให้ดูนะครับนะในส่วนของน็อตหัวน็อตต่างๆจะเห็นว่าเป็นหัวน็อตเดิมๆครบๆเลยไม่มีการขยับ ไม่มีการถอดไม่มีการขยับใดๆ รูระบายอากาศที่ประกอบมาจากโรงงาน ก็เป็นรูสภาพเดิมๆนะยางนะครับ ยางในส่วนของที่ซีลปิดนะครับนะตรงนี้ ก็ยังไม่เคยถอดไม่เคยแกะเป็นยางเดิมๆที่มาจากโรงงาน นะเป็นยางเดิมๆที่มาจากโรงงาน นะตรงนี้นะฮะ นะยางนี้เนาะเดิมๆนะครับนะส่วนรูนะครับ รูระบายอากาศนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นรูเดิมๆนะยังกลมเหมือนเดิมเลยกลมนะครับกลมคลิกเหมือนเดิม นะป้ายสติ๊กเกอร์มอก.ข้อควรระวังก็ยังอยู่กันครบ นะ นี่ครับ หัวน็อตไม่ขยับ นะบ่งบอกว่าคันนี้นะครับไม่เคยถอด ฝากระโปรงไปทำสีเลยเป็นสภาพเดิมๆครับรถไม่มีปัญหานะฮะปกติก็ไม่ต้องไปทำสีอะไรอยู่แล้ว นะรถคันนี้ไม่เคยชนหนักถ้าชนหนักนะครับพวกหัวน็อตพวกนี้จะต้องถูกไข เรามีการเปลี่ยนมีการขันออกไปทำสี แก้เรื่องสี นะจะเห็นว่าพวกนี้นะครับก็จะเป็นแบบสภาพเดิมๆคานหน้านะครับนะคานหน้าก็คานเดิม นะไม่มียุบไม่มีเสีย ทรงเสียอะไร นะบอกเลยว่าคันนี้นะครับน่าใช้มากๆนะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะเครื่อง 1,600 ก็ช่วยในเรื่องการประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับก็ วิ่งนะครับ16 กิโลเมตร 1 ลิตรต่อ 1 ลิตร 16 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะรถสวยๆนะครับนะวันนี้บอกเลยว่าราคาพิเศษถูกมากๆเลยนะครับนะคันนี้นะครับนะลูกค้าท่านใดสนอกสนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้ที่หมายเลข 097 097 364 1516 097 364 1516นะเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไปให้ด้วยตรงนี้ได้เลยนะครับราคานะครับอยู่ที่ 349,000 บาท 349,000 บาทออกได้ทุกอาชีพ นะฮะสำหรับพนักงานประจำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเงินเดือนตั้งแต่ 12,000 บาทขึ้นไปสามารถซื้อรถคันนี้ได้ นะครับแล้วก็ คันนี้นะครับก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 3.09 นะครับแล้วก็ฟรีดาวน์นะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินได้คันนี้ไปได้เลขทะเบียนมงคลด้วยนะครับต้องอย่าพลาดกันนะครับหากวันนี้ผมรีวิวคลิปนี้นะครับท่านใดยัง รู้สึกว่ายังไม่ครอบคลุมยังมีจุดไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถทักเข้ามานะครับมาพูดมาคุยมาสอบถามได้นะฮะผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีสามารถปรึกษาการออกรถได้ฟรีเช่นกันซื้อรถอัลติสยังไงนะครับดูตัวไหนดูยังไงได้รถดีไม่ดีสอบถามได้นะครับนะผมยินดี ให้ข้อมูลนะครับ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ